สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เราก็จะได้มาเรียนรู้เกี่ยวกับ Festival Journey เรียนรู้เทศกาลรอบโลก ซึ่งเราจะมาพบกับใครนั้นมาดูกันค่ะ
สวัสดีเพื่อนๆ เราชื่อมินนี่นะ เราเป็นเด็กหญิงผู้รักการผจญภัย เราชอบเรียนรู้เกี่ยวกับวัฒนธรรมใหม่ๆ และวันนี้เราจะไปเรียนรู้เกี่ยวกับวัฒนธรรมรอบโลกด้วยกัน ซึ่งเราจะมีหุ่นยนต์คู่ใจไปด้วย ชื่อโทบี้ที่จะมาให้ความรู้กับทุกคนในวันนี้ สวัสดีเพื่อนๆ เราโทบี้นะ หุ่นยนต์ เอ ไอ เพื่อนคู่ใจของมินนี่ วันนี้เราจะร่วมเดินทางไปด้วยกัน เยี่ยมชมเทศกาลต่างๆทั่วโลก เรามาดูกันนะครับว่าวันนี้จะมีเทศกาลอะไรบ้าง และเราก็จะมีคำศัพท์ภาษาอังกฤษให้เพื่อนๆได้เรียนรู้กันด้วยนะครับ
วันหนึ่ง มินนี่กำลังจะขึ้นรถ แต่มินนี่ก็สงสัยและคิดอะไรขึ้นมา ว่าบนโลกนี้ จะมีเทศกาลอะไรที่น่าเรียนรู้และสนุกกับมันได้ จึงทำให้มินนี่ถามกับโทบี้หุ่นยนต์คู่ใจว่า โทบี้ ฉันอยากรู้ว่ารอบโลกของเรามีวัฒนธรรมอะไรบ้าง มินนี่จึงถามโทบี้ โทบี้จึงตอบว่า มีหลากหลายมากมายเลย เธออยากรู้จักกับเทศกาลใช่ไหม เดี๋ยววันนี้และพรุ่งนี้เราจะไปเรียนรู้เกี่ยวกับเทศกาลรอบโลกกันดีกว่า ไปกันเถอะมินนี่ ทั้งสองก็ได้เดินทางกัน ซึ่งจะเป็นการเรียนรู้เทศกาลต้นปี จะเป็นเทศกาลที่มีชื่อว่า เทศกาลโฮลี่ เป็นเทศกาลของประเทศอินเดีย จะอยู่ในช่วงเดือนมีนา ซึ่งวันที่จะไม่มีกำหนดแน่ชัด แต่จะเป็นการเปลี่ยนแปลงไปตามปฏิทินของฮินดู เทศกาลโฮลี่เป็นเทศกาลแห่งสีสันและความสุข มีการเล่นสาดสีเพื่อเฉลิมฉลองความรักและชัยชนะของความดี ทั้งสองก็ได้เล่นสาดสีอย่างมีความสุขไปกับชาวอินเดียและได้ร่วมเทศกาล ทุกคนมีความสุข แล้วมินนี่จึงเอ่ยว่า
Happy Holi!
ดังนั้นโทบี้จึงตอบว่า
Let's make the world colorful.
หลังจากผ่านในช่วงมีนามาแล้ว ต่อมาก็เข้าสู่ช่วงเมษา เราก็จะมาพบกับเทศกาลสงกรานต์ ซึ่งจะเป็นเทศกาลปีใหม่ไทย ซึ่งจะอยู่ในช่วงวันที่ สิบสามถึงสิบห้า เมษายนของทุกๆปีนะคะ ซึ่งโทบี้และมินนี่ก็ได้เข้าร่วมค่ะ เทศกาลนี้นะคะ ก็จะมีการรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่และขอพรเพื่อความเป็นสิริมงคลค่ะ ซึ่งในบรรยากาศเนี่ยมินนี่ก็ได้ใส่ชุดไทย และได้เล่นน้ำสาดน้ำกับเพื่อนๆคนไทยทุกคนค่ะ แล้วโทบี้ก็ได้สนทนาพูดคุยกับมินนี่ว่า
Let's spread the water.
และมินนี่ก็ได้พูดกับโทบี้ว่า
I'm so happy Songkran!
หลังจากที่มินนี่และโทบี้ได้เข้าร่วมเทศกาลสงกรานต์แล้วต่อมาเราก็จะมาเข้าสู่เทศกาลต่อไปก็คือเทศกาลวันฮาโลวีนนั่นเองค่ะ ซึ่งวันฮาโลวีนนั้นเป็นเทศกาลของอเมริกา จะอยู่ในช่วงตุลาคมวันที่ สามสิบเอ็ด ของทุกๆ ปีค่ะ เป็นเทศกาลแห่งความสนุกของเด็กๆทุกคนจะได้แต่งชุดแฟนตาซีและไปเคาะประตูบ้านเพื่อขอขนม ซึ่งในบรรยากาศก็ได้มีการแต่งตัวเป็นธีมผีเช่นกับเด็กๆคนอื่นเลย และโทบี้ก็ได้เดินทางร่วมกับมินนี่ด้วย และเด็กๆก็มีการพูดว่า trick or treat เพื่อกำเคาะไปขอขนมในแต่ละบ้าน และมินนี่ก็ได้พูดกับโทบี้ว่า
Trick or treat. ส่วน
โทบี้ก็ได้ตอบไปว่า
Do you want some candy?
หลังจากที่โทบี้และมินนี่ได้เข้าร่วมเทศกาลฮาโลวีนในช่วงเดือนตุลาแล้ว หลังจากนั้นก็จะเข้าสู่ในช่วงเดือนพฤศจิกายนจะเป็นเทศกาลโคมลอยนั่นเองก็จะกลับมาที่ประเทศไทยของเรา ซึ่งเทศกาลโคมลอยจะอยู่ในช่วงเดือนพฤศจิกายนของทุกๆปี เทศกาลนี้มีการปล่อยโคมลอยขึ้นสู่ท้องฟ้าเพื่อขอพรและปล่อยสิ่งที่ไม่ดีออกไป ซึ่งทั้งสองก็ได้เข้าร่วมกับผู้คนมากมายในการปล่อยโคมลอย และโทบี้ก็ได้พูดกับมินนี่ว่า
We make a wish and let it go.
และมินนี่ก็ตอบว่า
That is so beautiful.
ทั้งสองจึงชื่นชมและมองดูโคมลอยบนท้องฟ้าอย่างมีความสุข หลังจากที่ทั้งสองได้เข้าร่วมเทศกาลโคมลอยแล้ว ก็จะเข้าสู่ในช่วงเดือนธันวา ก็จะมาถึงช่วงเทศกาลคริสต์มาสแล้วค่ะ ซึ่งคริสต์มาสเนี่ยจะเป็นวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมของทุกๆ ปี จะอยู่ในประเทศอังกฤษนั่นเองค่ะ คริสต์มาสเป็นเทศกาลเฉลิมฉลองการประสูติของพระเยซู มีการตกแต่งบ้าน ต้นคริสต์มาสแลกของขวัญและร้องเพลงวันคริสต์มาสค่ะ ซึ่งทั้งสองก็ได้เข้าร่วมและแต่งตัวในวันคริสต์มาสอย่างน่ารักและสดใส ซึ่งโทบี้ตัวน้อยก็ได้ถือของขวัญจะนำมาให้น้องมินนี่ของเรา และน้องมินนี่ก็ได้พูดกับโทบี้ว่า
Merry Christmas, Toby.
โทบี้จึงตอบมินนี่ว่า
Here's a present for you.
เราก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับเทศกาลต่างๆ รอบโลกไปเรียบร้อยแล้ว ก็หวังว่าเด็กๆทุกคนจะได้รู้กับเทศกาลมากขึ้น วันนี้มินนี่และโทบี้ก็จะขอตัวลาไปก่อน และเจอกันใหม่นะคะ และเพื่อนๆอย่าลืมทำกิจกรรมความรู้ที่ คิว อาร์ Code ด้านล่างนี้ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ